เออจับน้ำกับท่านเพราะว่าโดดตะนั่นว่าท่านว่าเอ้า
มา อืม
อ่ะสวัสดีน้องการครับพี่น้องเอฟซีครับ
กะ อ่ะครับผม
เอา
สวัสดีน้อง
อ่า
สวัสดีครับ
การครับ
หวัดดีน้องการครับอืมเอาเข้าสู่
ผม
มาหอดจอดถึง
กะเออถึงว่าดีอก
อ่า
โอ้ย
ดีใจ
<coughs> บ่ท่านหมูดอก
เออ
อ่า
น้ำน้องการเพิ่น
บ่ท่านหมู
เออ
บ่
ฮะ
คือว่าหลายงวดแล้ว
ว้ายเป็นสิบเลยดิดูนี่
บ่
อืม
เออ
โอ้ยแอดไปอยู่ใส่มาพี่น้อง
อืม
คือบ่ท่านหมูบางหันคือว่าสามตัวแตก
โอ้ย ถ้าจะไปไถหน้าวัดหน้าอยู่หันแล้วเนาะ
เออ
ปัดโทษปัดโทษมีแต่ทีมงานมาพี่น้องหอบเอาสามดอกงวดแล้ว
เออ อืม เออ อ่าเป็นสิบเอ่อสิบงวดแล้วอืมสามตัวสองตัวมาตลอด
หลายงวดแล้วพี่น้องสามตัว
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
สำหรับน้องการนะครับนะคือทุกงวด
อืม
อ่าเพิ่นถามมาว่าอ่าครอบครัวเป็นอยู่จังได
อืม
อยากให้น้องการเล่าครอบอ่า
เอา
วิธีครอบครัวให้ฟังจักหน่อย
คือว่าอยู่ลำบากแท้
อืมครับผมอืม
ก็บ่ได้แบบว่าถึงว่าลำบากคัก แต่ว่าก็พออยู่พอกิน
อืม
แต่ว่า
อ่าอ่า
อืมสำหรับตัวของเขาเอง
แม่นสำหรับตัวเราเองก็แบบว่า
อืม อืม
บ่เพียง
หนูก็แต่กี้หนูเฮ็ดงานได้เนาะ
อืม
อืมอืม
บัดนี้ป่วยมันก็เลยเฮ็ดงานบ่ได้
อ่าเห็น
อ๋อ
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบมันเฮ็ดงานหนักบ่ได้คือเรายก
งานหนักไม่ได้ อ่า
อืม
หนักหนักแหน่เราก็ปวดหัว
เออเออ
เจ้าของเป็นหรือว่าผู้
อ่า
ชา
เจ้าของเป็นหมดแล้วหมดเลย
หนูนี่ล่ะเป็น
อ๋อ เออ
ก็แฟนเฮ็ดผู้เดียวจั่ง
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้แฟนเฮ็ดงานผู้เดียว
ซี้นะ
อืมอืม
มันก็เลยแย่แหน่จักหน่อยแบบว่า
อ๋อ
อ่า
เงินมันก็เลยขาดมือจั่งซี้นะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
อืม
แต่กี้เฮ็ดนำกันเป็นคู่จั่ง
อืมอืม
สอง
ซี้แม่นบ่
เออ
แรงสองแรงเนาะ
มันก็เลยว่าซื้อได้หลายอยู่
เออเออ
แบบว่าเคยถูกหลายจั่งซี้นะก็
อ
อ๋อ
อืมื
ม
เคยได้ซื้อหลายหลายก็ได้ซื้อน้อยน้อย ยอมใช้แหม
อ๋
ยอมใส่เอา
แบบว่ายอม
ออืมอืม
อืม
มื้อนั้นก็กลั้นใจจกเงินซื้อซื่อซื่อเดะ
โอ
อ่า
ตามจริงจะบ่ซื้อแล้วเดะ
้
เพราะว่าเจ้าของแบบว่า
อืม
โอ๊ยคือมักแรงแท้แบบว่า
อืม อ่า
เออ
มักคักมักแหน่
อด
อืม
ซื้อก่อนนะว่าอดบ่ไหว
บ่ไหว
เพิ่น
อืม
สิบโมงกว่านี่เพิ่นแม่ค้าเพิ่นสิบ่มาเลยเส้นนี้คือแบบเพิ่นสิบ่มาจั่งซี้นะ
เออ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 
อืมอืม
เพิ่นสิไปแล้วตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงคือเพิ่นไป
อืม
อืม
เคลียร์ เคลียร์เลขแล้ว
หมดหวัง
อืม
อืมอืม
แล้ววะเถาะ
หมดหวังแล้วบัดนี้สิบโมงกว่า
เออ
เอ้า เพิ่นมาก็เลยกวักเพิ่นก็เลย
เออ
อ๋
ซื้อ
ก็เลยพอได้เตี้ย
อ อืม
จ้า ก็เลย
อืม
อืม
เอาให้พวกป้าป้าหมู่เพิ่นก็เลยซื้อตาม
โอ
อื้มก็เลย
อืมอืม
ซื้อตามหนูเลยบอกว่าห้าศูนย์นั่นมันซื้อบ่ได้ดอก
เออ
เบิด
อืม
เต็ม
ห้าศูนย์นี่เบิดบ้านซื้อบ่ได้จักคนเลย
ก็เลยว่าได้ห้า แต่ว่าคนที่เขาเจ้าซื้อก่อนเขาเจ้าก็ได้จั่งซี้น
โอ
อ่า
้
ะเ
อ่า
อืมอืม
ขาเจ้าก็ได้กันหลายคน
อืมอืม
เพราะว่าให้มาตั้งแต่ตอนงวดนี่
อยู่
เออ
อ่ะสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ให้ต่อต่องวด
อ่า
อ่า
อืม
ให้เม็ดเดียวตั้งต่อต่องวดพุ่นอืม
อ่า
ปัดโต
อ่า
อืม
แล้วก็มาโค้งสุดท้ายเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นอีกบ่ลูก
อืม
ให้เห็น
อืม
มื้อสุดท้ายมื้อพวกพ่อมา โอ๊ย ซุเที่ยพ่อก็บ่มาวันที่หนึ่งหนูก็ว่าอยู่เอ้า
อืม
เออ
วันที่หนึ่งพวกอีพ่อเลาคือบ่เคยมาบัดนี้ เพิ่นก็มาย้ำอีกหั้นนะ
เออ
ครับผม
ย้ำแบบว่างัวแล่นมาสิมาหาเราน่ะสองตัวมาตกบวกจั่งซี้
อืม
อ่า
นะ
อืม
ตกบวกแล้วบัดนี้ม้าฉุดขึ้น
เออ
อ่า
ม้าเพิ่นเลยฉุดงัวขึ้น เอ้าคันมีม้ามามันต้องมีห้าสองเข้าแล้วเลขห้า
อ๋อ
โอ
สองก็เลยว่าจั่ง
เออ
้
ซี้
เออ
อืม
อันนี้มันก็สองห้าศูนย์อยู่แล้วเนาะ มันก็ได้เทิงห้า
อ่า
อืม
ศูนย์ห้าสอง แต่ว่าเราก็ซื้อบ่ได้
เออ
ครับผม
เงินเรามีน้อย
เออ
อ่า
เออ
มีอยู่สองสามร้อยเราก็บ่กล้าซื้อหลายเราก็ย้านเรา
โอ้
อ๋อ
เบิดจั่งซี้
อืม
พอได้ฟัง
มาประหยัดเอาเนาะ
เอออา
พอได้ฟัง
ประหยัดเอาพอได้ฟัง
<coughs>
ครับ
ก็เลยซื้อตัวเดียว
อ่
ก็เลยได้พัน
อืม
า
เดียว
เออเอาแต่ว่าดดวงเฮาโชคเฮามีส่ำนั้นเนาะ
มีส่ำนั้น
อืมก็เลยได้พ้อค่ากับข้าวกับน้ำ
แม่นจ้ะ
มาเรื่อยๆเจ้
อืมมาได้มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยเรื่อย
มีแต่งวดบางหันแล้วคือปังแต่จีสามตัวบนเจ้
อืม โอ้ยสามตัวพุ่นเนาะงวดก่อนนี่ ลูกชายบอก
เออ
สามสองสี่
ปัดตัว
ลูกสาวผู้เนี้ยบอกหกสองเนี่ย
อ๋อ
เออ
แสดงว่าทั้งทั้งทั้งหมดทั้งหลัง
ทั้งบนทั้งล่างสามตัวตรงๆเลยบนนั่นน่ะ
ปัดตัว
อ่า
ไปอยู่ใส่ไม้อะพี่น้องเนี่ย
วันนี้ เมื่อสุดท้ายโค้งสุดท้ายวันที่สองวันที่หนึ่งเนี่ยเออหรือว่าวันที่สิบหกยังมื้อเช้าปุ๊บนี่
เออ
ต้องได้มา
อืมเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มเหมือนปูบ่หรือจังไดเป็นพุ่มผีหน้าบ่
ตรงหนูนอนนี่เป็นปู่
อืม
เป็นภูมิปู่ผีนาเพิ่นอยู่นี่นี่อยู่หม้องนี้
เออ
โอ้
หม้องโพนที่หนู
เออเออ
เอาผีหน้ากับอยู่ขางเฮือนเฮาหั่นล่ะ
อยู่นี่ แม่นเพิ่
โอ
อืม
นก็ให้ดู๋
้
ปูกับอยู่ขางเฮือนเฮานั่นล่ะ
โหเป็นโพ่นอีหลี
แม่น
อืม
ตัวละพี่น้องเป็นโพ่นเป็นโพ่น
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่ต้นสะเดาใหญ่ต้นนี้
อืม
อืม
แล้วแต่ว่าอั่นห้าสองกว่าสิมั่นใจคือไปเลี้ยงวัวแล้วเพิ่นเสี่ยงวัวหนู
อืม
โอ้
ฮะ
หนูก็เลยว่าให้หนูเห็นวัวเด้อหนูสิเอาเหล้าขาวมาให้หนูก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยให้เห็นวัววัวบ่เป็นตา
อืม
บ่คล่องเดะแต่ว่าไปบ่ได้เ
เออ
อืม
พิ่นดึงไว้น่ะเพิ่นเสี่ยงเพิ่นบังตาไว้ซื่อซื่อเพิ่นหิว
โอ้ อืมอืมเพิ่นอยากให้มาหาเพิ่น
ไอ้ยะ
เพิ่นหิวก็เลยว่า ข้อยเอามาให้เจ้าแล้ว ห้าสองกับห้าสี่หนึ่งนี่อันใดก็ได้ภายในเลขส่ำนี้ที่ข้อยขอเจ้านี่ให้
อืม อืม อืม
อืม
ข้อยถูกถ้าข้อยถูกข้อยจะเอาเหล้าขาวมาให้เจ้า
โอ
อืม้
หนูก็เลยว่าหนูสิเอาเหล้าขาวมาถวายวันพุธหนูเลยว่าจั่ง
โอ
อืม
ซี้
อ่ะ
อืมอืม้
เพิ่นก็มาย้ำหนูเลยยามแลงมา
โอ้โอ
เออ
ย้ำหนูเลยมึงถูก
้
อืม
แท้อิหยังประมาณนี้นะ
อ๋
แสดงว่ามาแล้ว
มาแล้วเพิ่นก็ย้ำหนูเลยจั่งซี้หนูก็เลยเอาให้
อ อืม
ก็เลยแบบว่า เอ้าวันที่หนึ่งก็สิบ่ซื้อนั่นนะ คือเจ้าของมีน้อย
อ่ะ
บัดนี้พ่อมา พ่อกลับปึ๊บหนูก็เลยมาเห็นแม่ค้าก็เลยซื้อ
อ่ะ
อืม
ต้องได้ล่ะแม่หนูเลยว่าจั่งซี้
อื
เออ
เลขตัวนี้มันต้องได้มันวนให้เราซื้อให้ได้มันใจมัน
ม อืมอืมอืม
อืม
กระปรี้กระเปร่าอยากได้นะ
โอ
อ้
ทุก
อืม
ืม
เที่ยก็บ่ปานใดเดะ
อืม
อ่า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 
แปลว่า
แต่ว่ารอบ
มีแต่คิดอยากซื้อเลยว่าเถอะไป
อืม
แม่น
อืมดลบันดาลเฮา ให้เฮาคิดอยากซื้อ
โดนบันดาลอยากให้ซื้อแรงเลยนะงวดนี้นะ
อืม อืม ก็ได้จัดไปซะ
<laughs> ก็
เออ
อ่า
เลยซื้อไปซะ
เออ
ให้เพิ่นซะ
อ่า
อืม แบบนี้คือว่า
เป็นจังไดที่ว่าต่องวดแล้ว
เพิ่น มาตองหมดแล้ว
ต่อแล้ว
เออ
คือแบบว่า ฝัน ในฝันนะคือแบบว่าฝันว่าเจ้าของออกลูกเป็นไข่สามหน่วย
อืม
หือ
หือ
อืม
ออกลูกเป็นไข่สามหน่วยแล้วบัดทีนี้หมอเพิ่นก็เลยว่ายินดีด้วยคุณได้ลูกแฝดสองเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
โอ้
แฝดสองบัดนี้เพิ่นก็เลยผ่าไข่ออกมาเป็นแฝดเด็กน้อยผู้ชายสองคน แล้วบัดนี้เลยจับมันไปชั่งว่ามันอ้วนมันใหญ่เนาะก็
อ่ะ
อืม
เลยจับมันชั่งน้ำหนักบางหนึ่งก็สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดบางหนึ่งก็สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดก็เลยว่าเอาสองสามกับสิบเอ็ดต้องมาล่ะแม่รอบนี้ก็เลยว่าสองหนึ่งหนึ่งต้องเข้าเลยว่าเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม โอ้
แต่หนู
โอ้โท
แต่มักแรงมันสองสาม
อ่ะส่วนตัว
ส่วนตัวสองสาม
โอ้โทวัดมาแล้วพี่น้อง
อืม
คือต่องวดมาเลยเดี๋ยว ขนาดเว้ายังขนลุกเลย
อืม
อื
เอาเอาละเอียดละเอียดไม่รู้ลูกว่า
ม อ่ะ
ฝันจังไหนก่อน
ฝันว่าตัวเองนี่คลอดลูกเป็นไข่ไข่สามฟอง
ครับ ไข่สามฟอง
แล้วบัดนี้หมอเพิ่นก็เลยว่ายินดีด้วยคุณได้ลูกแฝดสองเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เอ้า
เอ้าหนูก็เลยว่าโอ๊ยแฝดสองจั่งใดเนาะแต่ผู้เดียวก็สิเลี้ยงบ่กุ้มจะสิเลี้ยงไหวบ่บัดนี้ก็เลยว่า
เออ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยผ่าไข่ผ่าให้หนูมึงแหน่ว่าหนูได้ลูกผู้ชายผู้หญิงเพิ่นก็เลยผ่าออกมาดูซิใช่กระจูไหมเพิ่นว่าจั่ง
เออ
เออ
ใช่กระจูไหมก็ผ่าออกมาก็เป็นเด็กน้อยผู้ชายอ้วนตุมุ บัดนี้ผ่าหน่วยที่สองมาก็เป็นเด็กน้อยผู้ชายอีกอ้วนตุมุก็เลยว่าป๊าดแฝดผู้ชายสองคนเด้อนี่ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยจับน้องไปชั่งน้ำหนัก
อืม
น้องผู้ใหญ่ผู้อ้วนผู้เป็นตาชั่งแรงจ้ำม่ำแบบ
เออ
อื้อหือ
อ่ะ
อืม
จับไปชั่งน้ำหนัก
เออ
ผู้แรกได้สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด
อืม
ผู้ที่สองก็สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเอ้า เจ้าสิมาสิบเอ็ดบ่ <laughs> ว่าจั่งซี้
โอ้สิบเอ็ด อืมจุด
สิบ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งกับสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด
โอ้มันสิมีสองตัวคือหนึ่งหนึ่งกับศูนย์เจ็ด
อ่ะ
แม่น
จะเป็นหนึ่งหนึ่งกับศูนย์เจ็ดใช่ไหม
อืม
อ่ะ
แล้วบัดทีนี้นะก็สิว่า มักสองสามคือเราออกไข่มาสามหน่วย
อ่ะ
อ่ะ
แล้วเพิ่นบอกว่ายินดีด้วยคุณได้แฝดสอง
โอ้โท
โอ้
สองเพิ่นก็เว้าออกมาเต็มเต็มปากอยู่แล้ว
อ่ะ
เออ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 
จั่งซี้แม่นบ่ล่ะไข่เราสามหน่วยมันก็ต้องเป็นสามฟองแม่น
เออ
โอ
บ่
เออ้
มันจะเป็นสามศูนย์นั่น
หนูก็เลยว่า
เห็นบ่
สามศูนย์ก็อาจจะมีสองสามศูนย์ก็ได้อาจจะแม่นจั่ง
อืม
เอออาจจะแม่นสองสามศูนย์
ซี้นะ แม่นเพราะว่ามักแรงมัน
อืม
สองสามนี่ล่ะคือแบบว่าไข่สามหน่วย
อ่ะอ่ะ
โอ
เนาะแล้วก็
อ๋อ
้อืม
เลขสองน่ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกเต็มเต็มเลยเพิ่นบอกว่ายินดีด้วยคุณได้แฝดสองเพิ่นว่าจั่ง
อ่า
อืม
ซี้แหม ก็เลยว่ามักแรงมันสองสาม
สองสามตัวที่ชอบ
อ
แม่น
อืม
ืม
งวดนี้ เอาลงรายละเอียดให้เบิด
เลขบ่หลายตัวพี่น้อง
เลขบ่หลายตัวดอกอืม
บ่หลายตัว
ออยอยู่
อืม เอาคือเมียคือเอาเนาะ
เลขเนาะ
เอาติ
อืม
แต่ว่า
อืม
เด็กน้อยแต่ละคนนี่น้ำหนักสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
อืม
อืม
แม่น
อีกผู้หนึ่งสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อืม
อ่าพี่น้อง
ก็เลยว่าสิบเอ็ด กับศูนย์เจ็ด
อ่า
เอ้ามันเจ้าสิออกสิบเอ็ดให้ข้อยบ่ก็เลยว่าคือว่าเลขวันเสาร์มัน
อ่า
อืม
บ่ออกสูงมันออกต่
อืม
อืม
ำ เป็นเลขต่ำ
อืม
บ่เคยที่ซื้อมาน่ะช่วงหลังหลังมานี่ออกต่ำ
อ๋อ
เออเออ
ต่ำแรงคักมันเลข
เออ
ก็เลยว่าเอ้าหนึ่งหนึ่งต้องเข้าแล้ววะ
อ่า
โอ้ในความคิดของเรา
ก็เลยว่า แม่นในความคิดของหนูอาจจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งหรือสองสามศูนย์ก็ได้อันหนูมันนี่เลขสาม
อืม เออ
อ่ะวนวนกันอยู่นี่แหละติ
ตัวนะ วนอยู่นี่แหละเพราะว่าชอบแรง เพราะว่าน้องมาแบบนี้แหม
อ่า
เออ
ต้องรอมื้อวันพุธอีกเที่ยหนึ่งว่าเพิ่นสิมาเข้าอีกบ่
เพิ่นจะไม่ย่ำบ่ติ
เออ
ถ้าเพิ่นมาย้ำค่ะเพิ่นรู้ว่าเราสิไปเซ็นเพิ่นเพิ่นต้องมาย้ำเราจั่ง
เออ
โอ
ซี้นะ
้
อืม ก็เลยให้ก่อนเลย
ให้ก่อนเพราะว่าคันแม่นเลขถูกปึ๊บเพิ่นจะต่องวดให้หนูเลย
เป็นลักษณะนั้นนี่ตลอดเลย
อืม
แม่นเพิ่นสิต่องวดให้หนูตลอด
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิมาแบบปริศนา
อืม
แต่ว่าต่องวดนี้น้องการก็ชอบส่วนตัวก็คือสองสาม
สองสามมัก
อ้าว
เพิ่น
แรง
เพิ่นมาเอาง่ายๆว่าเพิ่นมาเข้าฝันให้บ่ได้มาบอกเป็นตัวแม่นบ่
แม่นจ้ะ ส่วนมากสิมาเป็นปริศนา
อืม
อ่า
ฟ้าแลบให้เราตีเอาเอง
อืม
ตีเป็นก็ถูก ตีบ่เป็นก็บ่ถูก
อื
ซี้นะ
อ
ม
แต่ว่าส่วนมากก็คือแบบว่าบ่รู้
ืม
อันที่บ่เคยมาเข้าฝันเราคือจั่งม้าเนาะ รอบนั้นเนาะ
ครับผมใช่ใช่
บ่เคยมาก็มาจั่งซี้นะ รอบที่ว่าออกสามห้าสองหนูก็
อืม
สามห้าสอง
ให้ หนูก็ให้ห้าสามไปเนาะรอบนั้นน่ะ
อ่า
เอออืม
แต่ว่าก็บ่ได้ใส่สองแม่นบ่ล่ะ
อ่า
อืม
มันก็มีห้าสามอยู่แต่ว่ามันมีสองนำก้น
อืม
อ่า
อืม
หนูก็เลยจำมาฝังใจเลยว่าคันม้ามันมาฉุดนี่มันต้องออกสูง
เออ
เออ
มันต้องขึ้นเทิงมันต้องเป็นห้าสองหนูว่า
อืม
อื
จั่งซี้
อืม
อืม
ม
หนูเลยจำฝังใจเลย
รอบนี้ก็เลยมาสอง
อืม
แม่นบัด
สาม
รอบนี้มักสองสาม
อืมแต่ในส่วนตัวของน้องการนี่คือสองสามมัก
อืม
แม่นเพราะว่าสองเพิ่นเว้าออกจากปากเพิ่นเต็ม
อืม อ่าได้ยิน
เออ
เต็มเนาะ
เลยเจ
เออเออแม่น
ได้ยินเลยยินดีด้วยคุณได้ลูกแฝดสอง
อื
อืม
แล้วบัดนี้ไข่สามหน่วย
ม
เพิ่นผ่าให้หนูแค่สองหน่วยแม่นบ่ล่ะ
อืม
รู้นะ
แต่ออกที่แรกนี่คือออกใครมาสามหน่วยก่อน
อืมอืม
แม่น ออกไข่สามฟอง แต่ว่าเพิ่นผ่าให้หนูแค่สองฟอง
เออ
อีกฟองหนึ่งเพิ่นบ่ผ่าเลย
โอ้มัน
อืม
เป็น
แสดงว่า
มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วพ้องบ่ได้ผ่าน
แม่น
อืม
อืม
ก็เลยว่า เอ้า มันต้องมีนะ
เออ
ภายในนี้แหละ
สิแม่นของเราเด้อพี่น้องสองสาม
เออ
อ่า
เพราะว่าอั่น
ครับเอาอยู่ในนี้ละ
เอ้าให้เพิ่นยกให้เบิ่งพี่น้อง
อืมครับ อืมอ่ะ
ให้น้องการยกให้เบิ่งเบิ่งไปพร้อมๆกัน
เออ
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง
ครับในเบื้องต้นก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะ
อ่ะ
จ้า
ว่าอ่าน้องการก็ยังต้องอ่าเพิ่งต่องวดก็ต้องรอว่าไปเลี้ยงอ่าภูมิเพิ่นก่อน
เพิ่งต่องวดเนาะ อ่า
อ่าเพิ่นกลับมาแล้วอ่าเพิ่นสิเป็นจังไดสิฝันอีหยังเพิ่มเติมเพิ่นสิมาย้ำบ่แล้วก็มีโค้งสุดท้ายอีก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นจะได้หยังเกาะเพิ่น
นะครับเนาะ
เหล้าขาว
จะได้หยังเกาะ อืม
ธรรมดาละที่ห้อง
เออ
ผลหมากรากไม้
เพิ่น
เออ
ไปซะแล้วเนาะ
กินเหล้าขาว แต่
อืม
อืม
ว่ารอบหลังถ้าถูกอีกก็จะมี
อืมเออก็สิมีไปให้เพิ่นนี่คือเก่า
แนวไปเพิ่นกินเรื่อยเรื่อย
อืม
อืม
เพิ่มไปแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
อืม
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 บอกดูๆให้จะได้ดี
เออ
ค่ะ
บอกไปบอกมาสิได้ของเฮือนอยู่
เพิ่นให้สามงวด
ห้วยพูดแล้วอืม
เออ
เพิ่น
อืม
เฮ้ย
ให้สามงวด
โอ้เพิ่นให้สามงวดบ่
อืม
เพิ่นให้แค่สามงวด
โอ
เพราะว่าผี
อืม
้
โหงเพิ่นสิให้แค่นี้
เอานี่งวดที่สอง้แล้วเด้อ
โอ
เอฟ ซี ครับผม
เอาแล้วพี่น้อง
เออ
เอาน้องการมาแล้วครับ
เออ ครับอืมเนี่ย
โอ้
เอา
อ่า
กินกับข้าวหนาว
โอ
หันมาพี่จังห้น่อยนี่แหละ
อ่าอ่าน้องการครับผม
ลืม ว่ามันลืม
อ่ะ
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องการมาเนาะครับเนาะ
อ่ะ
อืมว่าแม่นคักแม่นแน่งวดนี้เป็นงวดที่สองแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม
จะซาจริงๆแหละ
เออจนห้วย
อื ม
สำหรับอันอันผู้ผู้นี้นะครับเรื่องผู้อันอิหยังก่อนอ่าพุ่มพุ่มอยู่หน้าเพิ่นนี่แต่ที่จริงแล้วให้ติดต่อกันมานี่บ่หน่อยแล้วครับ
เออ
เอฟซี
เออ
ผมอืม
เพิ่นให้หลายงวดแล้ว
เออให้หลายงวดแล้วได้มาตลอดตั้งแต่สามหาสองคือตั้งแต่ศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า
อืม
ป้าหลาย
ตั้งแต่รอบนั้น
ตั้งแต่ศูนย์เก้ามาจนหัวมันจะงวดแหละ
งวดแล้วเนี่ย หลายงวดเกินไปเลย
จนนับหลงหมดแล้ว
ศูนย์เก้าแล้วก็มาเจ็ดเก้า
อืมอืม
ป้าหลายงวด
เอา
เจ็ดเก้าห้า
แล้วเด้อพี่น้อง
สู้ปากมา
ศูนย์แหน่ หลายอย่างหลายโตอยู่
เออ เออ
เพิ่นให้หลายโตอยู่
ปฏิว่าเห็นอันนี้อัน อันนี้คืองวดที่